สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพบกับบรรยากาศนะคะหาตัวเลขนะคะติดตามตัวเลขอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเน้องมื้อนี้นะคะมากันหลายช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาแอมลอทงเจนนี่ชาแนลนะคะสตาร์ชาแนล ทองมีสามดาวและช่องไอสตาร์ชาแนลนะคะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้นะคะสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาติดตามเลขพ่อหญิงนะคะก็เป็นคลิปแรกของงวดแล้วก็คลิปสุดท้ายของงวดนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามาติดตามตั้งแต่ท้ายวีคเลยนะคะกะ สิพาไปฟังความฝันของเพิ่นคือเก่านะคะท่านผู้ชมเนาะคันในงวดเมื่อกี้นะคะมิ่งก็บ่ได้มาติดตามพ่อหญิงมานี่ประมาณ2งวดได้แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดเมื่อหันนะคะก็เข้าบ้านเลขที่พ่อหญิงนะคะ5775นะคะท่านผู้ชมเนาะเข้าบ้านเลขที่พ่อหญิงนะคะ งวดนี้แอดมินก็เลยสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาติดตามตัวเลขนำพ่อหญิงอีกเทื่อหนึงนะคะว่าสิเป็นตัวใดสิให้ตัวใดนะคะงวดนี้ไปกันเลยค่ะ
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พ่อหญิงครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งมาตั้งแต่เผาถ่านว่าซั่นเมื่อยก็เมื่อยว่าซั่นสุดเผาถ่านเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ธรรมดาครับคนเฮาอยู่ตามชนบทก็ต้องทำมาหากินเนาะครับเนาะก็บ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อบ่มีผู้เอาให้กินได้ เห็นว่ามีข้าวในเหล้าก็ต้องซื้อกินได้กับข้าวเนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่น
<laughs> ฝัน หรือว่าคุณสมพงษ์มาหาเราบ่
<laughs> มาอยู่ที่ละมาเคาะประตู <laughs> ถึงหมาเห่าหมาหอนในคืนนั่นนะเพิ่นมาในคืนหมาหอนนี่ล่ะ
มาในขึ้นหมาหอน
แม่น <laughs> คืนหมาหอนนะหมาเห่ามาแต่พูดละสุดบ้านฮอดที่ ฮอดเป็นออกบ้านนะ
โอ้
อืม
เฮามาตั้งแต่ปากทางพุ่น
แม่นนะมื้อนั้นวันศีลเด้วันศีลเพิ่นออก
โอ้ย
มาบ้านมาหยังนะ <laughs> เพิ่นออกมารอบ้านนะวันศีล
อื
<laughs>
ม
เอาเมื่อคืนเมื่อวันนะจนบ่ได้หลับได้นอนนะ
โอ้ จะมาหา
จนว่า เพิ่นมาเคาะประตูบ่หยังนะ เพิ่นมาเคาะหาเทื่อสี่เทื่อจังซี่นะ
หาเทื่อสี่เทื่อ
แม่นจนบ่ได้นอนจนออกลงมานอนทางใต้นะอยู่เทิงเรือน
โอ้ย่านแห้ง
อย่าละจะเห็น
ย่านแฮงแล้วมาปิดประตูนอนทางใต้นะ
ค่ะ
เพราะว่าข้างบนมันจะติดกันเนาะกับห้องเพิ่นเนาะ
<laughs> แม่นแม่นอยู่
อืมครับท่านผู้ชม
<laughs> มาเลยมานอนทางใต้
อืม เพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยพ่อหญิง
เพิ่นก็มาเคาะประตูนั่นล่ะ หาเทื่อสี่เทื่อนะ
กี่เทื่อหาเทื่อเนาะค่ะเนาะ
แม่นเนี่ยมันก็ วันนี้ก็ว่า มันก็นอนไปอีกละเมอไปอีกโอ้ยฝันตัวนี่ว่ะ
อืม
<laughs> แต่มันแม่นอีหลีฝันว่าลูกนี่ตายอยู่
ค่ะ
จะได้ก็ฮู้ว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นสิโอ้ยเพิ่น มาเคาะประตูบ่หยังนะสมมาอันนี้นะเนาะเพิ่นสิมาบอกเลขอีกบ่ว่า เลขก็ยังตัวเก่าอยู่ก็ว่าอยู่ดอก
ตัวเก่านี่ช่องสตาร์ดาชาแนลก็ได้พ่อหญิง
เพิ่งมา งวดนี้เพิ่งมาติดตามเป็นคลิปแรกค่ะพ่อหญิง
แม่น
แม่น
แม่นแม่น
คลิปแรกแล้วก็โค้งสุดท้าย
แม่นมาในช่วงโค้งสุดท้าย
บัดนี้ก็ผันไปอีกเด้บัดนี้
ฝันว่าจังไดอีกพ่อหญิง
ค่ะไม่ฟันต่ออีกเนาะ
ผันไปเก็บเห็ดอีกบัดนี้
ไปเก็บเห็ด
เออ จักว่าเห็ดแหละจักว่าเห็ดหยังตัวเห็ดหยังเห็ดแดงๆดำๆนะเห็ดขาวๆนะเอาไม้ผู้เฒ่าเบิ่งเพิ่นเบิ่งนะเพิ่นแปลให้นะ
เอามัน อ๋อ
อืม
เออเห็ดนั่นโอ้ยหลายยังเห็ดแดงก็หลายนะมีแต่พุ่นซ้ำแขนซ้ำหยังเห็ดแดงๆนะโอ้ว่ามันเห็ดละโงกก็บ่แม่น
ค่ะ
มันมีดอนบ่แถวนี้พ่อหญิง
มันก็ในความผันมันก็อยู่ในป่าน่ะไปป่าเนาะ ว่าเห็ดหยังคือดอกใหญ่แดงๆขึ้นว่านะ
อื ม
ก็เลยเก็บไว้ผู้เฒ่าเพิ่นเบิ่ง
ครับ
ผู้เฒ่ามันก็เลยว่าเห็ดมันก็ต้องเจ็ดเด้เพิ่นว่า
โอ้เห็ด
7667เด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกโดยตรงเลยนะเพิ่นบอกเลขเลย
โอ้เฮ็ดหกเฮ็ดเจ็ดบ่คะพ่อหญิง
แม่น7667เพิ่นว่าคันแปะ คันเก็บเห็ดเพิ่นว่าจังซี่
อ๋อ
ผู้เฒ่าเพิ่นแปลให้
ค่ะ
เห็ดเห็ด
ในความฝันเลย
เห็ด เห็ดเป็นเจ็ด
แม่นเนี่ย
เฮ็ดหกเฮ็ดเจ็ดอืม
เป็น6776พ่อหญิงว่า
แม่น
อืม
แน่บัดหาคุณสมพงษ์มาหาเด้เพิ่นมาเคาะประตูซื่อๆบ่เพิ่นบ่ได้บอกตัวเลข
พอประตูแต่ว่าเลขเพิ่นยังตัวเก่าอยู่
ว้ายตัวใดเนาะตัวเก่านี่สตาร์ดาใช่แล้วเฮาก็มา
อ่า หนู หนูขอถามความฝันที่ว่า พ่อหญิงว่าเพิ่นมาบอกเลขตัวนี้เนี่ยค่ะที่ว่าตัวเก่านี่
ตัวเก่ามัน253นี่นะ
สองหาเพิ่นมาว่าจั่งใดคะคือได้ว่าเป็น253
เพิ่นก็ว่าเลขตัวเก่าเด้อพอเพิ่นว่าเพิ่นมาบอกมันอันนั้นล่ะมาดึงขาบอกอะนะ
มาดึงค่ะ
เออตัวนั้นน่ะต้นเห็ดก็ตั้งหากดอก
โอ้ ค่ะมาสะกิดขา
แม่นอยู่
บอกว่าอันตัวเก่า
253 253เพิ่นว่า
253
แม่
253
253นี่เป็นงวดก่อนนี่แม่นบ่คือพ่อหญิงหรือเป็นของงวดมื้อนี้
งวดนี้ล่ะงวดสิมาเนี่ย
งวดนี้
เป็นของงวดนี้ครับท่านผู้ชม
แม่น
เพิ่นมาโดนไปคะที่ว่า253นี่
โอ้ยมาตั้งแต่พุ่นวันศีลก่อนผ่านมาวันบ่แม่นวันศีลหร้อกมาแต่ก่อนวันศีลพุ่น
โอ ก่อนวันศีล
อืม
แม่นมัน
มาแต่ก่อนวันศีลแล้วก็โตวันศีลนี่เพิ่นก็มาย้ำอีกแม่นบ่คะ
อืม
แม่นก็มาผันนำนี่ล่ะผันเก็บเห็ดเก็บหยังอีก
มาย้ำ
แล้วผู้เฒ่าก็เลยแปลให้ในความฝันนะ
เพิ่นมาเคาะประตูเนาะเนาะ
แม่น
ย่างมาแต่ปากทางว่าซั่น
ค่ะเนาะ
แม่น
หมาเห่า
อ้อ
มาเฮามาฮอนมาพุ่นละ
หมาเห่ามาหอนสุด
เพราะ
แต่ปากทาง
ว่าเพิ่นบ่ได้เสียชีวิตอยู่นี่เด้เพิ่นไปเสียชีวิตอยู่ทางภาคเหนือ
เวลาอยู่
ขออนุญาตเนาะท่านผู้ชมเนาะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
อาจำได้จำได้
เนาะครับเนาะเพิ่นเป็นเสียชีวิตอยู่ทางเพชรบูรณ์ครับผมภาคเหนือ
เพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์
นึกว่าย่างเขามาตั้งแต่ปากทางหมาเฮามาสุดทางเลยว่าซั่น มาขอปอกปอกปอกคนหญิงนอนทั้งเฮือนหวยก็ตกใจแล้วเนาะคนเฮาเนาะ
แม่น
ลงมาทางใต้หั่นตัวปิดประตูแน่นอีติ๊กเลยบอกพ่อหญิง
มันก็มีย่านแล้วเนาะในความผันเนาะ วันนั้นมันฮู้เมื่อขึ้นว่าแต่มันแม่นอีหลี
มันก็ธรรมดาเนาะคนเฮาเนาะ
ธรรมดา แม่นอยู่
ตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นเนาะ
เท่านั้นตัว
ตอนลูกเต้าอยู่แต่ยังย่ำเป็นคนเนาะ
แม่นอยู่
เก็บเห็ดเห็ดก็7667เนาะผู้เฒ่าเพิ่นตีให้
เฮ็ดได้ทั้งดอกแดงดอกขาวดอก
เออ
แดง
ดำ
ดอกแดงก็หลายนะ
ดอกขาวดอกดำ
มีแต่ดอกโอ้ดอกแดงๆนี่ซ้ำแขนนี่นะ
เอ๊ะ
อืม
โอ้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าได้จักดอกบ่คะได้หลายแรง
<laughs> บ่บ่ฮู้
ได้หลาย
เอามาเต็มกระตามาผู้เฒ่าเพิ่น
ได้หลายนี่ก็หมายความว่า
<laughs>
คันหมายความว่าจังหนึ่งก็เป็นว่าได้สิ่งได้ของตัวเลข2หยังก่อของคุณสมพงษ์เพิ่นมาให้พอหยังมีหยังก่อ
253
253
2
253 253เนี่ยอาจจะเข้าก็ได้แต่ว่าพอหญิงมาบอกสู่ผู้เฒ่าผู้แก่ฟังเพิ่นแปลให้เนาะ
แปลให้แปลให้
เป็น7667
แม่นนะ
นี่ครับเฮ็ด
เฮ็ดก็เจ็ดแล้ววะ
โอ้
<laughs> ผู้เฒ่าดอกผู้เฒ่าเพิ่นแปลให้เพราะว่าทางนี้บ่ฮู้เฮ็ดกินนะเพิ่นเอามาให้ผู้เฒ่าเพิ่นเบิ่ง
โอ้เอามาให้เพิ่นเบิ่ง
เออกินได้หมดตัวนี่เพิ่นว่า
ค่ะ
เฮ็ดกินหมดตัวนี่เพิ่นว่านะเต็มกระตาเนาะพายเข้ามา
โอ้กินได้อีกต่างหากนำนะคะ
กินได้หมดเพิ่นว่า
บ่แม่นเห็ดเบื่อเห็ดพิษ
เออเฮ็ดกินได้หมดเพิ่นว่า
คล้ายๆว่า เลขเพิ่นเข้าน่ะนะแอดมินไอเพราะว่าได้สิ่งได้ของ
แม่น
ได้สิ่งได้ของอยู่แล้วได้ยังเก็บเห็ดนี่ก็ได้
ได้สิ่งได้ของบัดนี้เก็บเห็ดมาก็กินได้เบิดซุดอก
เออได้หลายนะ
แม่น
ค่ะ
ได้ก็ได้หลายมันเป็นกระตา
แดงจึงครึ่งดอกแดงจึงครึ่ง
อืม
โอ้ยดอกซ้ำแขนนี่แดงจึครึ่ง
ใหญ่ โอ
<laughs> เรื่องดอก
้ เห็ดละโงกนี่
โอ้ยได้หลายแล้ว
ดอกใหญ่ตัวนี้
แม่นโอ้ยว่า
แม่นธรรมดาตัวนี้เนาะ
<laughs>
งวดว่างหันก็ได้บ้านเลขที่เนาะค่ะเนาะพ่อหญิงเนาะ
ออกบ้านเลขที่เห็นบ่เฮา 57 เต็มๆเลย
แม่นมันงวดหนึ่งหันยังเป็นบ้านเลขที่พอหญิงแต่เฮาบ่ได้มาติดตามในงวดหนึ่งหันเนาะ
ออกเต็มๆ
แม่
บ่ได้มาติดตาม
บ้านเลขที่ออกเต็มๆ
บ้านเลขที่ 57เนาะพอหญิงบ่ได้จับ
บัด แม่นทั้งนี้ซื้อ 58 58มันออก57ติด
โอ
บ่ได้ซื้อล้งเนาะ
พอหญิงซื้อ
บ่ได้ซื้อแล้ว
ค่ะเนาะ
58
ค่ะ
58 200คูณ200พุ่นแม่
โอ้ทุ่มหนักเลยตัวนี้
หนักเลยแต่ว่าว่าสิเอา มันออก57
ค่ะ
เอาเว้ามาอีกเนี่ยเพิ่นว่าบอกตัวใดก็3ตัวคุณสมพงษ์น่ะแหม
253
253แต่ว่าไปเก็บเห็ดนั่นผู้เฒ่าแปลให้
แม่น แพ้ให้ผู้เฒ่า
เห็ดนี่เป็น7667
แม่น
ก็น่าจะเป็นเห็ดหกเห็ดเจ็ด
แม่นบ่
อืม
ก็ท่านตัว
แม่นบ่ยายบัวเขาเจ้าแปลเป็น 6776 จังซี่บ่
ผู้เฒ่าเพิ่นแปลสั่นตัวเนาะ
เห็ด
เฮ็ดก็เจ็ด
เก็บก็เจ็ดอยู่แล้ว
แม่น
เก็บ
เฮ็ดก็เจ็ด
เห็ดก็7 6776คือเพิ่นว่าน่ะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
<laughs> เออ แม่นแต่ว่าตัวนี้สิมาอยู่ดอกคือ
ก็ แม่นบ่พ่อหญิง
แม่น
ระหว่างเลขของคุณสมพงษ์กับเลขของที่ว่าผู้เฒ่าแปลเล็กแปลเจ็บเห็ดให้นี่พ่อหญิงมักตัวใดหลายกว่า
เลขเก็บเห็ด
มักเฮ็ดนี่ล่ะ
มักเห็ดเพราะว่าเฮาได้เนาะ
แม่น แม่นอยู่
ว่าได้ครับท่านผู้ชมถือว่าได้เต็มกระบุงกระตายจังซี่นะท่านผู้ชม
อืม
คล้ายๆว่าความฝันนี่ตัวเลขสิอยู่นำเฮาเลขอยู่นำพ่อหญิงจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชม
อืม
ผู้เฒ่าแปลให้6776ก็บ่หลาย
อ๋อ
เนาะบ่หลายคือเก่า
ไปกลับมา
สำหรับใคร
กะซ้ำ
อืม
ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้
แม่นบ่
สามตัวกับสองตัว
แม่น
เออแมนแมน
เออเนาะ
กะซ้ำ
แมน
อืม
ทั้งบนทั้งล่าง
253กับ
แม่น
แมนนะคะ
76
กับเจ็ด
แมนนะคะ
เออบนล่างนำกัน
บนล่าง
แม่น ว้ายมันสิบ่เป็นคืองวดน่ะบ่เหรอ ขึ้นลงขึ้นลงแต้มหนึ่งงวดหนึงหันออก57วันนี้สิออก67อีหลีบ่
บ่ฮู้แล้วมัน
ไม่เป็นไปได้เด้อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็ มันบ่ไกลกันดอกมันก็สิเฮี้ยงกันนี่ล่ะ
เนาะพ่อหญิงเนาะ
เห็น
เอา ก็เป็นว่าเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเป็นความฝัน
อืม
คือว่าล่ะครับเนาะก็ยังมีความผูกพันกันอยู่พ่อลูก มันก็ฝันเห็นอยู่ตลอดครับผม
อืม
ฝันว่าคุณสมพงษ์ย่างมาตั้งแต่ปากทางหมาเฮามาสุดทางครับท่านผู้ชมออกมาเคาะประตูเฮือนพ่อหญิงเนาะ
แม่น
พ่อหญิงก็นอนอยู่เฮือนก็ย่านแล้วครับลงมาทางใต้
ย่านเสียนอนอยู่ผู้เดียวก็ตื่นแน่ธรรมดาว่าท่านแม่นอีหลีนะมันก็ฮู้ว่าตายอยู่
ลงมาทางใต้ ตื่น เพิ่นก็มาบอกเลขครับผม
เนี่ย
ก็บอกง่ายๆเพิ่นก็ยังเป็น
อืม
มีความผูกพันกับพ่อหญิงอยู่
อืมพ่อลูกพ่อลูกอยู่
ว่าเพิ่นจะมาให้โชคให้ลาภอยู่เรื่อย
ยังเป็นพ่อลูกว่าท่านแหละทางนั้นทำบุญนำเพิ่น
ครับ
ก็แต่ว่าก็เฮ็ดอยู่เรื่อยๆอยู่แต่มาบ่ทันได้ไปเกิดไปการไปใด
ครับ ก็คือมาบอกพ่อหญิงก็คือ 253 แต่ว่า6776นี่เป็นตัวเลขที่เจ็บเพจมากผู้เฒ่าแปลให้เนาะครับเนาะ
แม่น เออ แม่น แม่น
เอาขอเที่ยงขอฝากไว้ครับผมท่านใดที่ชื่นชอบตัวเลขของพ่อหญิงครับผมก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะพอเที่ยงกลับมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของงวดวันที่1มีนาคมพ.ศ. 2565ไปมักกะจัดคัดไก่เบิ่งพบความสุขสนานไก่ท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเองครับผมตัวเลขก็บ่หลายมันจะเป็นลักษณะนี้แหละครับเลขพ่อหญิงจะให้แค่3ตัวชุดหนึ่ง2ตัวชุดหนึ่งไปมักชุดใดก็ลอง ไปเบิ่งเอาเองครับผมเนาะลองพิจารณาเอง253กับ6776
แมนนะคะ 6776 นะคะท่านผู้ชม
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพ่อหญิงครับผม
เอา
ที่ให้
ขอบคุณนะคะ
เอา
ความฝันดีๆตัวเด็ดๆมาฝากมาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ